ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินสกรตำบลต้นแบบ ห้า ดีพรีเมียม สู่สกรตำบลทุ่งค่าย สังกัดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอย่านตาขาว สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดตรัง โดยมีนาย Yuttana Kruttamas ครูกศนตำบลทุ่งค่าย สกรตำบลทุ่งค่ายตั้งอยู่ที่หมู่ที่ สิบ ตำบลทุ่งค่าย อำเภอย่านตาขาว จังหวัดตรัง ผลการดำเนินงานสกรตำบลต้นแบบ ห้า ดีพรีเมียม ด้านที่ หนึ่ง ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher ครูกศนตำบลทุ่งค่ายได้จัดทำข้อมูลของสกรตำบลทุ่งค่ายในระบบข้อมูล ดี เอ็ม ไอ เอส ไว้อย่างครบถ้วน มีการจัดทำแผนปฏิบัติการสกรตำบล โดยคำนึงถึงสภาพปัญหาบริบทและความจำเป็นที่สอดคล้องกับนโยบายจุดเน้นยุทธศาสตร์ของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ โดยใช้กระบวนการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายในการดำเนินงาน และรายงานผลการดำเนินงานที่เป็นเอกสาร และในระบบข้อมูล ดี เอ็ม ไอ เอส ทุกครั้ง มีนักศึกษาจำนวน สี่สิบเอ็ด คนโดยมีการดำเนินงานดังนี้ มีการทำแผนการเรียนรู้รายบุคคล มีการทำแผนการเรียนรู้รายสัปดาห์ มีการบันทึกการเรียนรู้ มีการทำข้อมูลการลงทะเบียน มีการทำปฏิทินการพบกลุ่มทั้งภาคเรียนและแจ้งผลต่อนักศึกษา มีนักศึกษาที่เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน มีนักศึกษาเข้าสอบทางการศึกษาระดับชาติ เอ็น เน็ต นักศึกษามี username และ password และการเข้าใช้สื่อการเรียนรู้จากรายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษา มีการช่วยเหลือนักศึกษา มีการพบกลุ่มตามปฏิทิน มีบัญชีลงเวลาเรียน มีการประเมินคุณธรรมจริยธรรมของนักศึกษา มีการบันทึกการตรวจรายงานกิจกรรม กพช ของนักศึกษา มีวิจัยชั้นเรียน มีการจัดนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานอื่นที่ประสานขอความร่วมมือ นักศึกษามีสุขภาวะทางกายและสุนทรียภาพที่ดี และนักศึกษามีคุณธรรมจริยธรรมค่านิยมและคุณลักษณะที่ดี นักศึกษามีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างวิจารณญาณและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกับผู้อื่น จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีผลการดำเนินงานบรรลุตามเป้าหมาย มีผู้รับบริการกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน สกรตำบลทุ่งค่าย จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ และมีอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน การมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน ร่วมประชุม ร่วมคิด ร่วมวางแผน ร่วมดำเนินการ ร่วมนิเทศติดตามผล ส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาของภาคีเครือข่าย และสนับสนุนทรัพยากรให้กับภาคีเครือข่าย สกรตำบลทุ่งค่าย ได้ดำเนินกิจกรรมตามนโยบายเร่งด่วนหรืองานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย ได้ดำเนินงานและมีผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ มีความรับผิดชอบ ความตั้งใจที่จะทำงาน ประพฤติและปฏิบัติ และมีจริยธรรมที่เหมาะสมกับความเป็นครูอย่างสม่ำเสมอ น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ด้านที่สอง สภาพแวดล้อมทางกายภาพของสกรตำบลดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Base Check In สกรตำบลทุ่งค่าย มีอาคารที่เป็นเอกเทศ มีสภาพอาคารที่มั่นคงเป็นสัดส่วนปลอดภัย มีการจัดและตกแต่งได้สวยงามสะดุดตา เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอก มีการจัดแสดงข้อมูลสารสนเทศตามบริบทของ สกรตำบล มีการให้บริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง มีการจัดการเรียนรู้และให้บริการหนังสือออนไลน์ผ่านระบบ คิว อาร์ Code เป็นจุดเช็คอินที่ส่งผลต่อการเรียนรู้ของผู้เข้าใช้บริการ ด้านที่สาม กิจกรรมการเรียนรู้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัยมีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activities ครูกศนตำบลทุ่งค่าย มีการจัดกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐานการศึกษาต่อเนื่องและการศึกษาตามอัธยาศัย ที่ทันสมัยมีประสิทธิภาพ สอดคล้องกับนโยบาย จุดเน้น การดำเนินงาน ของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ โดยใช้สกรตำบลทุ่งค่ายเป็นฐานการเรียนรู้และแหล่งเรียนรู้ โดยมีการวิเคราะห์หาสาเหตุของปัญหา จุดเด่นที่ควรพัฒนา มีแผนการดำเนินงาน มีการดำเนินงาน มีการรายงานผลและมีการเผยแพร่สู่สาธารณะ โดยมีผลงานเชิงประจักษ์มากมายและโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัด มีการนำเอาเทคโนโลยีต่างๆมาจัดกิจกรรมการเรียนรู้ออนไลน์ เช่นห้องเรียนออนไลน์ Google Classroom ส่งเสริมการอ่านด้วยระบบ คิว อาร์ Code ประชาสัมพันธ์และช่องทางการขายออนไลน์ ทางไลน์ เพจ Facebook ด้านที่สี่ ภาคีเครือข่ายร่วมจัดส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ Good Partnership สกรตำบลทุ่งค่าย ได้มีการรวบรวมจัดทำทำเนียบภูมิปัญญาท้องถิ่น แหล่งเรียนรู้และภาคีเครือข่าย ดำเนินงานร่วมกับภาคีเครือข่ายในท้องที่อย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง โดยการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือภาคีเครือข่าย เพื่อวางแผนจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิตร่วมกัน มีอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ร่วมส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ด้านที่ห้า มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation สกรตำบลทุ่งค่าย นำเอาเทคโนโลยีสมัยใหม่ นวัตกรรมความรู้ที่ทันสมัย เกิดประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริง มาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน และเผยแพร่ผ่านช่องทางออนไลน์ เพื่อให้ผู้เรียนเข้าถึงได้ง่าย เช่น Google Classroom ไลน์ เพจ Facebook YouTube เป็นต้น สกรตำบลทุ่งค่าย ขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินคัดเลือก สกรตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม ที่ให้เกียรติมาประเมินและแนะนำ สกรตำบลทุ่งค่ายขอน้อมรับทุกคำแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติและพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น เพื่อให้เกิดผลดีต่อนักศึกษาประชาชนในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง ขอบคุณครับ